ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษแต่งรูปภาพนะฮะ ก็เราจะใช้เมนูแอป PicArt แล้วก็ remove dot bg นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม เริ่มแอป remove dot bg กันเลยนะ แอปแรกนะครับ จะเป็นตัดรูปภาพนะเห็นไหมเนี่ยในตัวอย่างนะครับอ่าผมก็จะตัดให้ดูแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ผมมีรูปผู้หญิงสวยๆอยู่หนึ่งคนนะรูปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนให้เป็นรูปนี้นะฮะ อ่าโอเคนะฮะเปลี่ยนชุดให้หล่อนนะเปลี่ยนชุดให้คนเธอนะนี่เสร็จแล้วฮะเราก็กดเซฟตรงนี้นะฮะ จากนั้นไปหาเลือกชุดนะฮะไปที่ Play Store นะครับ ให้พิมพ์ค้นหาเนี่ย สูทผู้หญิงนะฮะเนี่ยเรามาจิ้มดูรูปเนี่ยเราจะเอารูปไหนก็เอารูปนั้นเลยรูปนี้ก็ได้อะ รูปนี้ก็ได้อะ อ่ารูปนี้อะ อยากได้รูปนี้อ่ารูปนี้แคปรูปไปเลยนะ แคปเสร็จแล้วเรากลับไปที่ remove dot bg เมื่อสักครู่นะ นี่ แล้วก็ อัปโหลดรูปภาพนะฮะรูปพวกนี้เขาไม่ห่วงนะไม่มีลิขสิทธิ์ไม่ต้องกังวลนะ อ่าเรียบร้อยนะ แล้วก็อัปโหลดเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปที่แอป PicArt PicArt นะฮะตัวนี้นะแล้วก็เลื่อน แหมข้ามขั้นซะแล้วแล้วก็มาเลือกเมนูเนี้ย background นะครับ อ่าจากนั้นเราก็มาเมนูแท็บข้างล่างเนี่ย เราใช้ remove dot bg ตัดรูปผู้หญิงแหละแล้วก็รูปอ่ารูปรูปสูทนะฮะ อ่านี่นะครับเราตัดมาแล้วเราก็ดึงเข้ามาเลยนะดึงเข้ามา นี่ดึงเข้ามาแล้วเราทำอะไรเราต้องลบเสื้อผ้านี้ออกนะไปที่ยางลบข้างบนนะ นะแต่ตรงนี้ทีนึงนะ ลบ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 นะฮะ อ่าเก็บเก็บผมไว้ไหม ไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวเอาชุดเสื้อผ้าบังไว้นะผมเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ ตัดออกให้หมดก่อน ประมาณนี้ก็แล้วกันฮะ เดี๋ยว เส้นผมนะอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองลบ เก็บเส้นผมไว้ก็แล้วกันอ่ะ ลองดูอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ แหมเหมือน กำลังได้จับหน้าอกเลย <laughs> เออขำๆนะครับ ใช้สมาธินิดนึงนะฮะ สมาธิเรื่องการลบนะฮะไม่ใช่สมาธิ จ้องเนินหน้าอกนะฮะไม่ใช่นะฮะ <laughs> เออ ก็ดีเป็นผลดีต่อคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะฮะ หรือว่าเราอยาก อยากจะทำรูปเองไว้ทำเป็น ปก Facebook ปกแฟนเพจอะไรพวกนี้นะฮะ อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับ กดถูกข้างบนเนี่ย กดถูกข้างบนนะเราต้องเซฟก่อนนะ อย่าเพิ่งเอาเสื้อผ้ามาใส่หรือจะเอามาใส่เลยก็ได้นะ อ่าเพื่อความรวดเร็วไปดึงเสื้อผ้ามาใส่ย่อก่อน อ่ะ กดบวกข้างล่างนี้ครับบวกเพิ่มภาพนะฮะ ไปเอาชุดสูทมานี่นะครับ อ่า มันแน่ remove dot bg มันตัดให้เราไม่ดีฮะเราต้องมาแก้ตรงนี้แหละครับ กดลบนะฮะอย่างลบ ก็ใช้ความประณีตนิดนึงเหมือนกันตรงนี้นะครับ แหวกอกเยอะไหมก็น่าจะเยอะหน่อยฮะมีนมให้โชว์เนาะ ถ้าไม่อยากโชว์นมก็ไม่ต้องแหวกนะ PicArt นี่ก็น้องๆ Photoshop เลยนะ แล้วก็มันมันก็ดีตรงที่ว่ามันใช้ มือถือนี่แหละ มันง่ายเราไม่มีคอมบางบางบางคนไม่มีคอมนะ สมาธินิดนึงครับตรงนี้ครับ อ่ะลองดูนะ ย่อเข้ามา อ่าเห็นไหมเส้นผมไม่ได้ใช้ละไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่ใช้ก็ไม่ใช้นะครับ อ่าเราก็ปรับย่อขยายให้ใหญ่ดูสมกับ หัวไม่โตเกินไป เล็กเกินไปอะไรเนี่ย อ่าอันนี้มันมันอยู่เลเวลอ่ามันมี layer อยู่นะเห็นไหมอันนี้เราอยากจะแตะหัวอ่าเห็นไหมเราก็เลื่อนเลื่อนแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ่ามันหัวเล็กไปไหม เหมือนหัวจะเล็กไปนะตัวนี้ตัว เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะเลื่อนลงเลื่อนขึ้น ลองเลื่อนขึ้นไหมนี่มันก็ไม่ตรงเส้นผมอะเนินหน้าอกมันก็ไม่ตรงงั้นก็ เราต้องเอาเส้นผมไปไว้ข้างหลังนั่นแหละอ่ะ หัวเล็กเกินไปไหม ถ้าหัวเล็กเกินไปก็เอาหัวขยายหน่อย อ่ะ ตัวนี้ตัวปรับนะปรับปรับ การทับซ้อนของรูปภาพนะอ่ะโอเค น่าจะพอดีนะ อีกทีนึง ชุดมันเล็กไปมั้ง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไหลตกไปหน่อยอ่ะเอาลงมา สง่าผ่าเผยผู้หญิง ตัวนี้หมุนได้นะ เอาไป copy ทำไม หมุน นี่ อ่าโอเค อ่า ก็ดูดี ขยายดูหน่อยนะ ต้อง เก็บตกอะไรไหม ก็คงไม่มีนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่ได้เนินอก ไม่ได้เนินอกแค่นั้นเองนะ ไม่เป็นไรนะ เราสามารถเก็บขอบ เก็บขอบสีขาวๆได้นะ นี่นะ อืม เยอะไป อืม เก็บได้เนินละ อุ้ย ตรงนี้ไม่ได้ มันแหว่งนะครับ เอาสีขาวๆกลับขึ้นมา อืม ใส่ได้เนินนมหน่อยหนึ่ง ช่างมัน เยอะไปละ เอา ใช้สมาธิเยอะหน่อยนะ ก็ถ้าพอใจก็ถ้ามันมัน ลองเลื่อนๆดูก่อน เอาไปโดนอะไรอย่างนั้นเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ลองกดเซฟเลยข้างบนนะครับ กดเซฟข้างบนนะ นี่ กดต่อไปนะ โฆษณาเยอะหน่อยนะ ทำใจนะ อ่า เรียบร้อยนะ กดตัวนี้ อ่า เรียบร้อย กดคำว่าทำตรงนี้นะ ปึ๊บ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดี๋ยวต่อไปกดบวกเหมือนเดิมนะ เราจะเปลี่ยนอีก รูปหนึ่งนะ เรามาเลือก background ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไปเอารูป สมมติว่ารูปคุณผู้หญิงเมื่อกี้ ตัดไว้เรียบร้อยนะ อ่า เราก็เอารูปนี้ ตัดไว้เซฟแยกต่างหากนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ไปเอาชุดเลือกชุดนะครับ อ่า ชุดนี้นะ นี่ มันตัดไม่ดีอีกแล้วตรงนี้เห็นไหม อ่า รีมูฟมันตัดให้เราไม่ดี เราก็ต้องมาแก้ตรงนี้แหละ อ่า ลบ ลบสีขาวๆออก อ่ะ ลบเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ย่อ ดึงเข้าไปนะครับ อืม ปรับความใหญ่ของเสื้อผ้าให้เข้า โครงเข้ากับหน้าใหญ่ไปเล็กไป ก็ว่ากันไปนะฮะ อ่า อ่ะน่าจะโอเคฮะย่อขยายดูว่าต้องเก็บตกอะไรตรงไหนไหมนะครับ เลื่อนๆดูนิดนึงนะ ไปที่ยางลบนะฮะเติมสีตรงนี้หน่อย อ่ะเรียบร้อยฮะ ลบตรงนี้หน่อย แหลมๆเอาแหลมๆออก ชุบแหน่ให้เสมอกับเนื้อนะครับ ส่วนตรงนี้ลบไหม ก็น่าจะลบนะ ให้ให้ให้มันเสื้อมันเสมอกับ แนวของเนื้อนะ แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเราก็กด save เลยเลย กด save ได้เลยนะฮะนี่กด ถูกใจข้างบนเอ้ยไม่ใช่กดรูป ถูกนะกดถูกนะ กดถูกนะ อ่ะโฆษณากดปิดนะเยอะหน่อยนะแล้วก็มากดข้างล่างนะตรงนี้นะคำว่าบันทึกนะครับ บันทึกนะเสร็จแล้ว โฆษณามาอีกแล้ว กดปิดไปแล้วก็กดตรงนี้ฮะกดทำนี่ขั้นตอนสุดท้าย จบแล้วฮะจบภารกิจเดี๋ยวกลับไปดูรูปที่ทำไว้เมื่อกี้นะฮะได้สองรูปนะฮะ อ่าเรื่องทั้งหมดนะ นี่เห็นไหม รูปนี้รูปนี้คราวนี้เราจะทำให้เหมือนรูปนี้ล่ะได้นะเราก็กลับไปกดบวก กดตัว ดึงรูปภาพเข้ามานะดึงรูปภาพเข้ามา เลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่ารูปนี้เลย แบบแบบไปไหนละ อืม ดึงรูปภาพเข้ามานะ เอาเอารูปนี้ก็ได้ <laughs> เอาจะเอาอีกรูปหนึ่งมาวางคู่กันนะแล้วก็เมนูแท็บเมนูข้างล่างนะฮะ นี่เพิ่มรูปภาพนะฮะ นี่ เลือกเข้ามานะฮะ เพิ่ม แหม เห็นไหม เสร็จแล้วเราจะหัน หัน กดตัวนี้นะ กดปึ๊บหันข้างหันข้างจริงๆมันมีมีมีไอ้เครื่องมือมันอยู่แล้วแหละแต่ขี้เกียจ ทำทำบ่อยๆถึงจะคล่องนะฮะ นี่นะ หน้าเรือเอาไว้ว่าอ่าโอเค ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็ได้ ได้คู่แฝดเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะในเราอยากจะพิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็มีตัวทีนะตัวทีเนี่ย เราจะเอาสติกเกอร์แบบนี้เข้ามาก็ได้นะมันจะมีสติกเกอร์ให้เราเยอะแยะเลยนะ อ่าจะดึงรูปภาพอะไรเพิ่มเข้ามาอีกก็แล้วแต่นะ อ่า โอเคเดี๋ยวผมก็จะลากันไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ กด save ข้างบนนะตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะโฆษณามันก็จะเยอะหน่อย นี่กดคำว่าบันทึก แล้วก็กดคำว่าทำเรียบร้อยฮะเสร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะครับมันจะยาวเนาะสวัสดีครับ